รายการดีมีคุณภาพระดับจักรวาลได้มาเสิร์ฟถึงที่แล้วนะครับที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้อิ่มเอมความรู้เกี่ยวกับเล่นเกมเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำสวัสดีปีใหม่ไทยในช่วงวันสงกรานต์นะครับผมอยู่กับรายการแมโกโคลิฟิชิโนผมวันนี้จะมาแนะนำปืนแต่ละสายในการกำจัดลูกน้องลัทธิปีศาจได้ดีที่สุดนะครับและบอกเคล็ดลับในการยิงยังไงให้ตายเร็วและยิงแม่นนะครับในเกมเราบอกกันในเกมที่ชื่อว่า Edward the Man-Eating Train นะครับว่าปืนแต่ละสายที่ผมแนะนำนั้นมันจะทรงพลังขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มจากสายแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือสายสีเขียวนะครับผมจะใช้ปืนวินเชสเตอร์เป็นอาวุธหลักนะครับผมซึ่งปืนกระบอกนี้จะมีอยู่3แบบแบบที่1ก็เป็นแบบธรรมดาอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะครับแบบที่2แบบตีกล้องและแบบสุดท้ายนะครับแบบที่3แบบทรงทันสมัยนะครับซึ่งผมจะรีวิวปืนกระบอกนี้ทั้ง3แบบเลยนะครับส่วนอาวุธรองผมจะใช้ปืนลูกโม่นะครับ มาละมาละ โปะเข้าไป โปะเข้าไปแน่นๆแม่นๆเปลี่ยนเป็นพกยิงเรียบร้อยสับปืนอาวุธหลัก มา เน้นๆหัวเน้นๆรอยรถขยับ รถขยับปุ๊บหัว รอเฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ รอหัวสับปืนพก ยิงเรียบร้อยต้องยิงแบบคอมโบอย่างนี้นะ จะใช้อาวุธหลักอย่างก็ไม่ได้มันช้านะครับ มาเหลือย้าย มาเหยื่ออะไรต่อไป เล็งแม่นๆเล็งแม่นๆคมคมคมรอให้มันเลี้ยวก่อนรอให้มันเลี้ยวก่อนเลี้ยวไหม ผมไม่เลี้ยว เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วรอรอรอ หัวคมคม70ไม่เป็นไรคว้าปืนพก เล็งมาเล็งมาเฮ้ย เรียบร้อยประมาณ3นัดถ้าไม่ยิงโดนหัวนะก็จะอยู่ประมาณ3นัดลูกโม่ มาหยิบอาวุธหลักต่อ เล็งไว้เล็งหัวแม่นๆเอาแม่นๆเอาแม่นๆ เรียบร้อยปืนพกมา โปะเข้าไปเรียบร้อยล่วง เดี๋ยวคนขับปล่อยมันคนขับปล่อยมัน มาดูที่อื่นต่อ ลูกน้องหมดแล้วมั้งโอเคมันสั่งกำลังเสริมเพิ่มแล้ว เราก็พยายามเคลียร์ลูกน้องมัน ปล่อยไปปล่อยมันไป ดูสิมาทางไหนผมแม่งยิงปืนไฟใส่เลย เฮ้ยมาเป็นรถบรรทุกว่ะ รถบรรทุกหรือรถกระบะ เดี๋ยวเช็คก่อน ถ้ารถบรรทุกมันมาช่วงเลเวลนี้ฮาเลยเนี่ยโอเครถกระบะ รถกระบะมันจะเยอะหน่อย โดนโอ้ยหัวเลยเหรอนัดเดียวเลยเหรอ หัวเน้นๆเรียบร้อยโอเคมีคนยิงช่วยแล้วโอ้ย โดนลุมต่อมาเราจะใช้ปืนวินเชสเตอร์แบบติดกล้องนะครับ ได้ยินเสียงแป้นๆว่ามา กระสุนพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟครับจังหวะนี้โดนหัวหนึ่งพกมาแปะเข้าไป มอไซค์ด้วยมอไซค์ไม่เว้นวันนี้ขอไม่เว้นแล้วกันไม่เว้นด้วยเรียบร้อยหาย รถระเบิดมา ย่อไปให้สุดย่อให้สุด ทำไมไม่โดนวะ โดน อีกเป็นนึง เรียบร้อย เจ้าลูก นี่แหละข้อดีมัน โอ้โหไม่ชอบภูเขามันเลยว่าเนินมันอะ เนินมันทำให้เปิดเป้าเคลื่อนมันไม่นิ่งไงน้อง ลวงไปดิ ลวงไปดิฮะหมดคันหมดตี้ครับพี่น้อง มาขอหน่อยไม่ต้องไปคอมโบปืนพกนะเพราะว่ามีสโคป นะครับ ถ้าจะคอมโบกับปืนพกก็ต่อเมื่อนี่เราเข้าบวกประชิดนะครับแต่ถ้าระยะไกลไม่ต้อง เพราะเรามี scope อยู่แล้วอะแต่จะเข้าไปใกล้ทำไมอะ เฮ้ย เอ้าทำไมไม่โดนวะ โดนเรียบร้อย ว่ามา ดับอนาถอะได้ตังค์รัวๆบอกเลย โปะเข้าไป รอจังหวะก่อน จังหวะได้นี่ล่วง คนขับเขาเป็นคนขับไม่เว้น คนขับไม่เว้นแม่งไม่โดน ปล่อยมันเถอะทำบุญทำบุญทำบุญทาน โอเคเติมลูกชวบ ที่เหลือจะเป็นปืนพกพวกคนอื่นแม่งใช้ปืนพกกันหมดเลยนะเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อต้องเข้าใจ ต่อมาใช้ปืนวินเชสเตอร์รูปทรงแบบทันสมัยนะครับ มาเปิดประตูยิงชวบ เรียบร้อยหัวเน้นๆร้อยหน่อย นิ่งๆนิ่งๆเนี่ยยิงเร็วเร็วมากๆโอ้ยแต่มันไม่ค่อยคม เสียดายตรงนี้แหละไม่ค่อยคมแต่ยิงเร็วมาก ไม่ต้องควักปืนพกให้มันเมื่อยมือเลยนะกระบอกนี้ อันนี้เน้นยิงระยะใกล้นะครับ ระยะไกลก็คงยิงยากหน่อยเพราะว่ามันมืด มืดมากๆว่ามาตาย โอ้ย อีกเอาอีกเอาอีก จะไปไหนน้อง ว่ามาล่วง เข้ามาใกล้อีกดิ เข้ามาใกล้อีกดิล่วง รถระเบิดแต่ทำไมไม่ได้ตังค์วะน่าจะบั๊กนะครับสงสัยน่าจะบั๊ก โอเค เหลือกี่คนนะเนี่ยโอ้เหลือไม่กี่คนเลยเหรอ เฮ้ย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  ลบลบลบ ว่ามา จะเอาไง จะเอาไงจะเอาไงล่วงล่วงไปดิ ล่วงไปดิ เฮ้ยอย่าหลบดิ หลบแบบดิจิตอลเหรอ หลบแบบดิจิตอลเหรอล่วง รถระเบิด โจโลก มาปืนพกมา ปืนพกคาวบอย เข้ามาใกล้อีกเข้ามาใกล้อีก นี่ นี่3 เมตรหัว3 เมตรต้องยิงหัวเน้นๆนะอย่าไปยิงตัว โจลูก reload เร็วด้วยนะครับ โอเค เอาไง หายละ เติมเลือดก่อนเมื่อกี้ปะทะประชิดมา เข้ามาเข้ามาขยับรถขยับรถไปนั่นแหละ นั่นแหละล่วง โดน โดน ล่วง ล่วงล่วงหมดล่วงหมดรถเอาดิ เป็นกระบอกที่มันมากนะ โดน ไม่โดนหัวอ่ะโดนหัวละ โอ้ย ล่วง โอ้ยไม่โดนว่ะมาปืนพกมา เข้าไปใกล้เลย ชาร์จใกล้ๆชาร์จใกล้ๆขับไปไกลๆทำไมวะ2 3ล่วงหมด หาย เกลี้ยงเฮ้ย แม่งมาแล้ว <laughs> เยอะมาเลยตอนนี้วะ โจ๊กโจ๊กอย่างเดียวเหลือ10 วิ ต่อมานะครับปืนใส่สีฟ้าเราจะใช้ปืนดากูนอฟเป็นอาวุธหลักส่วนอาวุธรองเราจะใช้ปืนอีเกิลนะครับมาละรถ มาเข้ามาเข้ามายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ welcome welcome มาเล็งสวยๆงามๆโอ้ยนิ่งๆดิ7 6 2 4 4 นัด 1 2ล่วง โอเคดีดี2จุลุก reload เร็ว reload เร็ว มาเล็งงามๆ1 2 3หัวดิหัวนี่หัวเน้นๆหัวเน้นๆลวง ว่ามาว่ามา เอาหายหมดเลยลูกน้อง ไปหมดเลย เล็งรอไว้เล็งรอไว้ หัวหัวไม่โดนต้องค่อยๆยิง2นัดแตกหัว2นัด 71772 14 damage จะอยู่ประมาณ140กว่าๆจุลุก เมื่อกี้โดนหัวไปเม็ดนึงละหัวเน้นๆหัวเน้นๆหัวเน้นๆ หัวเน้นๆล่วง2นัดแตก โอเคมาละ นี่ใกล้ๆหน่อยไอ้น้อง1 2 1 2ล่วง ไม่ต้องหยิบปืนพกให้เมื่อยอ่ะบอกเลย มาต่อเลยคันต่อไป มาใครจะเป็นเหยื่อต่อไปจังหวะนี้ของดากุนอฟ สุดยอดปืน sniper เนี่ยแหละดีสุดละ เฮ้ย รถมันไม่นิ่งอ่ะรอให้มันนิ่งกัน ล่วง รถระเบิดได้มั้งเรายิงคนขับไปแล้วอะแล้วคนขับอยู่อีกฝั่งวะ มึงขับฝั่งไหนแน่วะเนี่ย เฮ้ย เอ้ามันทำไมไม่โดนนะเป้าก็เล็งตรงนะ หนึ่ง ว่ามา เฮ้ย รู้ว่าโอ้โหกว่าจะยิงโดนกว่าจะตาย ขึ้นเนินอยู่นั่นแหละต่อมานะครับปืนสายสีม่วงปืนสายสีม่วงนั้นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นปืนสายที่สามารถเอาไปกำจัดลูกน้องระดับ High และ Nightmare ได้อย่างสบายๆถามว่าไม่ใช้ปืนระดับสีม่วงได้ไหมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้ครับเพราะว่าลูกน้องลัทธิปีศาจรถไฟนั้นมันอึดมากนะครับผมโดยเฉพาะระดับ High และ Nightmare นะครับมาเรามาดูในส่วนของอาวุธสายสีม่วงนะครับว่าผมจะใช้อาวุธอะไรบ้างกระบอกหลักเลยนะครับผมนั่นก็คือปืน sniper AWP นะครับผมจะใช้ปืนกระบอกนี้เป็นอาวุธหลักนะครับส่วนอาวุธรองผมจะใช้ปืน Desert Eagle นะครับ มาแล้วครับพี่น้อง หัวเน้นๆไม่ต้องคิดมาก ได้ทุกระยะบอกเลย ปืนระดับ rank S นี่ฮะสุดยอด snipe ตึงทุก season เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ เล็งตรงอะนะ เรียบร้อยหัว จุลูกเนี่ยแหละ ก็บอกเนี่ยแหละตัวตึงทุกซีซั่นบอกเลยยิงเพลิน มาละ โอ้โห เป้าเคลื่อนปะแป๊บแป๊บ อย่าขวางอย่าขวางล่วงไปดิ มาขนาดมา จริงๆยิงโดนคนขับได้นะแต่ว่ารอจังหวะก่อนนี่รอคนขับไปแล้วระเบิด ตูมโอ้โหบินเลยจังหวะ นี่แหละเป็นปืนที่แบบอยากแนะนำสุดแล้วนะครับ sniper เนี่ยแหละกระบอกนี่แหละดีสุดแล้วอย่าไปซื้อกระบอกอื่นกระบอกนี่แหละดีสุดแล้ว มันตึงทุกซีซั่นจริงๆมันแรงด้วยแรงที่สุดแล้ว เอาเว้ย ระดับยากแล้วไงวะ จ่อเนี่ยแหละตาย ไอ้พวกหน่วยสวาท หน่วยสวาทแล้วไงเอาเฮ้ยยิงไม่โดนเฉย What the fuck โอ้ยิงเจ็บมาก แต่ก็ต้องทนบอกว่าระเบิดไป เรียบร้อย จุลุก มา โอ้โหยิงเจ็บมาก พวกเนี้ย ว่ามาลงมาลงเนินมา โดนเรียบร้อยโอ้ยแก๊สมาตัดแก๊สมาตัด ว่ามาเรียบร้อยหมด นี่ระดับไฮเนี่ยพวกใส่ชุดก่อนนี่คือตายหมดอะบอกเลยตึงจริงกระบอกนี้และนี่คือทั้งหมดของการแนะนำปืนในการกำจัดลูกน้องลัทธิปีศาจรถไฟนะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคตะพี่กันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมไลค์ subscribe ด้วยเนอะ